สุดท้าย อันแรกความรู้ใช่ไหมวินัย สุดท้ายก็คือต้องให้เวลามันค่ะ ความรักก็ยังต้องให้เวลาใช่ไหม กว่าลูกคุณจะโตคุณก็ต้องให้เวลา กว่าคุณจะมีวินัยคุณก็ต้องใช้เวลา time is money ถ้าคุณคิดว่าเวลาคือเงิน ข้อ 1 ข้อ 2 คุณจะผ่าน add ความรู้ add วินัย ข้อสุดท้าย add คุณจะผ่านสามผ่านเลย คือระยะเวลา เพราะต่อให้มันเป็นหุ้นดี เหรียญดี อสังหาทำเลดี location ดี หรือกองทุนที่ดี มันก็ต้องใช้เวลาจ้ะ เฮ้ยมันไม่ใช่แบบ ปิ้งเสกได้ไง มันก็ต้องใช้เวลาในการทำธุรกิจบริหารจัดการให้มันโตขึ้นไง ตอนเนี้ยแต่ลงทุนในกองทุนหุ้น tech เนี่ย หุ้น tech สมัยก่อนนะ ตอนนั้นเกิดทันแต่ว่ายังเด็กอยู่ไงตอนปี 2001 ที่มันเกิด bubble ของฟองสบู่หุ้น tech อะ .com bubble อะนั้นเตยังอ๋อไปสวิตครั้งแรกตอนนั้นน่าจะอายุ17 2001อะเงินเพิ่งเรียนจบปวช แล้วก็เตก็ไปสวิตอยู่เรียนปีนึงแล้วก็หยุดไปทำงานตอนก็ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการลงทุนเราไม่รู้หรอกว่าหุ้น tech อะไรยังไงเพราะในเมืองไทยตอนนั้น อินเทอร์เน็ตก็ยังไม่ค่อยบูมเราก็ยังไม่เห็นว่ามันสำคัญยังไงไง แต่พอผ่านมา 20 ปี คนที่ลงทุนหุ้น tech ในวันนั้น 2001 2022 คุณ Cathie Wood กองทุน ARK Investment ของคุณ Cathie Wood อะไม่ได้นำกองทุนนั้นบอกก่อน อันนี้เขาเป็นผู้จัดการกองทุน เขาชนะวอร์เรน บัฟเฟตนะ เพราะเขาเน้นลงทุนหุ้น tech แต่ตอนนี้กองทุนเขาลงเพราะอะไร เพราะว่าตลาดหุ้นมันลงไง แล้วคนที่เข้ามาลงทุนในหุ้น tech ก็คือเป็นสายเก็งกำไร แต่ถามว่าในอนาคต เนี่ยคุณคิดว่าเราจะไม่ใช้อินเทอร์เน็ตหรอ ยังใช้อยู่ TikTok คุณจะไม่ใช้หรอ Facebook คุณจะไม่ใช้หรอ YouTube คุณจะไม่ใช้หรอ Microsoft คุณจะไม่ใช้หรอ เราก็ยังใช้อยู่ หรือแม้หุ้นซูมที่มันลงเราใช้ไหม เราก็ยังใช้อยู่ Microsoft Teams อย่างเงี้ยเราก็ยังใช้อยู่ Line อย่างเงี้ยเราก็ยังใช้อยู่ ถ้าเกิดเราไม่ใช้อะไรที่มันเป็นหุ้น tech ต่างๆอะหรือ Tesla อย่างเงี้ยก็ยังขายอยู่ BYD รถยนต์เนี้ยก็ยังขายอยู่ รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็ยังขายอยู่ รถ EV อะเราจะเลิกใช้เหรอ ไม่เราก็ไม่เลิก อย่าง Netflix เนี่ยเราเลิกเหรอ ไม่เลิกก็ยังดูกันอยู่ แต่มันไม่ได้เป็นขาขึ้นแล้วไง Netflix เนี่ย ตอนที่เกิดสงครามยูเครนรัสเซียต้นปีเนี่ย subscriber หรือว่าผู้ใช้ของเขาหายไปเป็นล้านเลย คนรัสเซีย ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยแต่เพิ่งเล่าไปในกลุ่มพรีเมียมข่าวหุ้นต่างประเทศ เพราะว่ากลุ่มนั้นคือคนที่เขาเสียตังค์เข้ามาฟัง แบ่งให้ 1%ผู้บริหารเขาเก่ง Netflix นะเขาทำยอด subscriber หรือผู้ใช้บริการกลับมา โตขึ้นเกือบเท่าที่หายไปอะในระยะเวลาแค่เท่าไหร่2ไตรมาสไม่ใช่คนรัสเซียนะที่กลับมา คนประเทศอื่น เนี่ยเวลาที่คุณเลือกสินทรัพย์ในการลงทุนในช่วงเนี้ย คุณจะรู้เลยผู้บริหารคนนี้เก่งหรือว่าห่วย หรือบุญหล่นทับ คุณพ่อเป็นผู้บริหารแล้วก็ส่งต่อมาให้ลูกเนี่ยลูกอาจจะไม่เก่ง ไม่ได้ใช้ฝีมือในการเข้ามาบริหารช่วงเนี้ยเศรษฐกิจแบบนี้ ขาลงแบบนี้ มันคือช่วงปราบเซียนหรือว่าผู้บริหารต่างๆ มีกึ๋นมือกึ๋นคืออะไรไหวพริบในการบริหารจัดการ แก้ปัญหายอดตกลง ผู้ติดตามหาย ผู้ใช้บริการหาย ขายของได้น้อยลง เขาแก้ปัญหายังไง